Beautiful, magic.
<laughs> สวัสดีค่ะอีกรอบนะคะ <laughs> พอดีเห็นว่ามันสวยนะคะแต่ว่ากล้องมันก็จังบ่นั่นนะมันมืดเนาะ ขับเร็วบ่ได้นะสามีขับเร็วบ่ได้ เพราะว่ากลัวมันลื่นนะคะถนนย่านมันลื่น
Il a plus sa digne que là-bas. Regarde,
นะ
une digne bon.
โอ้ยบาด อยู่นี่ในเมืองแห่งคัก แต่มันบ่เห็นนะ ในกล่องสิเห็นมันนี่ แต่สั้นกับบ่ได้ซูมให้เบิ่งนะ ให้เบิ่งข้างทางไปละกัน <laughs> มันสิมีช่วงอันนั้นอยู่มันสิมีช่วงเห็น ดินน่ะอยู่ เพราะว่ามันก็เป็นทางคือจังแม่สั้นเว้าฟังนั่นล่ะค่ะว่าถ้าอยู่ภาคใต้ของฝรั่งเศสนี่มันสิเป็นภูเขานะคะ มันจะเป็นภูเขา ยามนั้น นักท่องเที่ยว ทั่วโลกอะล่ะโซนใกล้ๆนี่เขาเจ้าก็มาเที่ยว พวกฮอลแลนด์ อิตาลีนะสิมาเมืองแม่สั้นนี่ล่ะเพราะว่า มันเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ แล้วเขาก็สิมาเที่ยว พวกสเปนพวกอิตาลีพวกเบล พวก ฮอลแลนด์พวก กำลังเทื่ออเมริกามาอังกฤษนี่ก็มานะ อังกฤษนี่ก็บ่ไกลกันปานใด นะเขาก็สิมาเที่ยว ในช่วงนี้นะช่วงหน้าหนาวบ่มีนั่นอยู่แล้วบ่มีไผเที่ยวอยู่แล้วนะ ข้างหน้าก็สิเป็นเรดาร์นะ ห้ามวิ่งเกิน combien limite ทำไมแล้ว limite พวกฮะ
80.
เออ ห้ามวิ่งเกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าแล่นเกินนั่นก็ถ่ายรูปปั๊บเลยล่ะ กล้องเรดาร์เขา โอ้ย ขาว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 นะคะ สีขาว หิมะ tombé maintenant c'est tombé
Ouais.
ว้าว เห็นบ่คะเห็นบ่ <laughs> จริงๆแล้วหมองนี้มันสิเป็นพื้นที่ที่เขาเจ้าปลูกหญ้าไหมคะแล้วบาดนี้ยามนั้นเขาเจ้าก็สิเอาไว้ถ้า ไอ้งัวหยังแม่เขาเจ้าก็สิเอารถมาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนไว้นะ กำลังสิฮอดจีนนะ จีนนะ บ้านแม่สั้นห่างจากตัวจังหวัดก็ประมาณ10 12 โล มาหาลูกชายนะ มารับลูกชาย ใช่ว่าอยู่ วิทยาลัยนั่นหิมะเต็มเลยอยู่พื้นว่าซั่นแต่ว่าอยู่นี่เห็นปะ ใครอยู่สามีเราเปลี่ยนล้อรถไปสำหรับขี่กับหิมะแล้วนะก็มันก็เลยบ่ห่วงปานใดว่ารถเฮามันสิเมินมันสิหยังนะเพราะว่าล้อรถสำหรับหิมะนี่มันสิจับ มันจะเกาะถนนมันสิบ่ลื่นมันสิบ่หยังแล่นผ่าหิมะได้จังซี่นะ โอเคนะคะนะคะนะคะกี่นาทีแล้วเนี่ยบ้าน3 นาทีกว่าแล้ว ข้าง ข้างข้างนะ อุ่นเห็นบ่ค่ะทั้งหน้า มีแต่หิมะขาวโพลนเลยเห็นหลังคาเฮือนคนมาพุ่น โอ้ยปวดแขนนะคะ วันโมเมียน <laughs> ลืมเอาแนวจับมา ปวดแขนนะคะปวดแขนปวดแขน เห็นไหมคะเห็นไหมพูนพูนพูนอยู่ซ้ายมือโอ้ยอันนี้ก็มาบังเนาะ เลยบ่เห็นเห็นแป๊บเดียว ไฟเขียว ไฟเขียวค่ะไฟเขียวขับเร็วไม่ได้นะคะ อันตราย Il faut faire attention เห็นว่ารถตั้งนานน่ะ ขี่ปานเตาขั้น <laughs> ขี่เร็วบ่ได้นะอันนี้ รถโรงเรียนรถ เด็กหน่อยนักเรียนนะ ถ้าแม่นแม่สั้นบ่ไปหับลูกนี่ก็ลูกชายก็สิมากับรถบัสนี่ล่ะ วิลเลอร์ อิหยังก็ทูโม ว้าว แล้วเราก็จะถึงแล้วฮอดแล้วนะคะฮอดในตัวจังหวัดแล้วนะคะ พูดเห็นบ่ค่ะเฮือนคน ทางซ้ายโอ้มันสั่นนะ เห็นกันไหมเอ่ยไม่รู้ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบว่าเห็นกันไหม ทำไมเนี่ยเห็นหลังคาเฮือนคนมาค่ะ ตัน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  อันนี้มันคืออะไรนี่ อพาร์ตมอง อพาร์ตเมนต์ภาษาอังกฤษ ภาษาบ้านเฮาก็อพาร์ตเมนต์ ฝรั่งเศสเขาว่า appartement appartement บ้านเฮาก็สิว่าคอนโด โอ้ยคอนโดมันต้องสูงเนาะ โอ้ย คันภาพบ่สวยงามก็อย่าว่าแม่สั้นเด้อค่ะเด้อมันมือมันเทิงปวดแขนนะคะเทิง มันบ่มีตัวช่วยอีหยังนะ Station Roland Roland Start
For football.
Start
Stade
Start ชิน
Jean Rollin.
Roland
For football.
Roland Roland <laughs> for football ผัวแม่สั้นแล้วก็เว้าอังกฤษกับแม่สั้นเด้แต่ว่ายามเราใจให้เราสิมักเว้าฝรั่งเศส แม่สั้นก็บ่ค่อยเข้าใจปานใด <laughs> แฮงคันยามใจให้นี่ให้เฮาเสียงเร็วๆรัวๆนี่โอ้ย <laughs> สิเห็นคลิปที่เขาเอาไปประจานแล้วตัว <laughs> บอกว่าก็แต่อยากหัว อู้
N'oublie pas la
พุ่นเห็นบ่ค่ะ ภูเขา มีคนเลยข้างนอกสามีว่า No people open air นะคะ บ่มีปาดสนามกีฬา มีแต่หิมะ <laughs> ไฟยังเปิดอยู่นี่ว่า <laughs> มันมืด อันนี้เป็น collège เอ้ยเป็น collège นะคะเด้อเป็น ตั้งแต่ม.1ฮอดม.3นะคะ แต่ว่าไอ้ วิไลของก็ลูกไส้แม่สั้นน่ะม.4ฮอดม.6เห็นบ่ค่ะนี่โนเอลสวยไหม
Non, non,
Poupette of Noël คริสต์มาส อันนี้เขามาแล้วเดี๋ยวสิไปฮอด ปาดสวยไหมคะอันนี้เขามาในนั่นแหละเด้อค่ะเห็นบ่ค่ะยังมันคืนนี่ หุ่นดอกต้นไม้เขาเจ้าก็ประดับประดาพุ่นแน่ยังมันคืนมากก็สิมีไฟสวยๆนะ มื้ออื่นตลาดนัดนี่ล่ะตลาดนัดมื้ออื่นอยู่นี่ล่ะค่ะ ทุกวันเสาร์ตลาดนัดใหญ่ๆเด้พวกมีแม่สั้นจำได้ว่ามีคนไทยเฮาพี่อันนึงเรามาขายของอยู่นี่ล่ะเราเฮ็ดแหนมเฮ็ดอันนั้นไหม อีหยังก็ บ้านเฮาเขาเอิ้นอีหยังเนาะ บ้านเราเขาเรียกอะไรวะเดี๋ยวได้แม่สั้นคิดก่อน ปอเปียะแต่ว่า ทางฝรั่งเขาสิเอิ้นแหนม <laughs> แหนม บาดนี้ก็มี คนมี คัมโบเยียบอกว่า คนคัมโบเยียอีกเจ้าหนึ่งที่เขาเจ้าก็ขายคือกัน แต่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นพวกอาหารไทย แต่ว่ามันบ่ค่อยแซ่บอ่ะ มันบ่คือแบบว่ามันบ่ค่อยมีเครื่องปรุงหยังสิแหมบ่คือไอ้ หมู่โอ้ยพอหมู่ ของสามีแม่สั้นน่ะเขาเจ้าก็มาแต่ คัมโบเยียคือกันแล้วบาดนี้เราก็เปิดเฮ็ดอาหารไทย อาหารของเราล่ะแต่ว่ามันเป็นพวก แกงเขียวหวานอีหยังจังซี่แหมแกงเขียวหวานไก่ อันนั้นอันนี้กับเฮ็ดปอเปี๊ยะเฮ็ดหยังนี่ล่ะ
Il y a Toto Canary.
อันนี้จังแซ่บ อ๋อโอเค เดี๋ยวแม่สั้นลงคลิปก่อนเด้อเพราะว่าไอ้สิโทรหาลูกชายแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมรักนะจุ๊บๆรักทุกท่านเลยนะคะ